สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ตำหนักโยนาวี นักดนตรีไปอวีถวายบังคมพระอัครชายา มาแล้วเหรอ ยังเชื่อฟังดีอยู่เลย เงยหน้าให้ข้าดูหน่อยสิ หน้าตาเหมือนสุนัขจิ้งจอกจริงๆด้วย ผู้หญิงที่เห็นใบหน้านี้จะต้องหลงใหลมากแน่ๆ ในเมื่อมากันครบแล้วงั้นก็บรรเลงเพลงกันเถอะ ท่านอยากฟังเพลงอะไรของเรา ฝ่าบาททรงชอบฟังบทเพลงอะไร เจ้าก็บรรเลงบทเพลงอะไรให้ข้าฟัง เล่นเพลงอะไรกันเนี่ย นี่มันยังเป็นเพลงอยู่ไหม ทำให้หูของพระอัครชายาโดนแปดเปื้อนหมดแล้ว พระอัครชายาไม่ชอบบทเพลงนี้เหรอ เพลงที่จากชนบทเช่นนี้ไม่คู่ควรที่จะบรรเลงต่อหน้าข้า ฟังก็รู้สึกอารมณ์เสีย ข้าไม่ชอบแน่เลย งั้นเหรอ แต่ว่า ฝ่าบาททรงชอบมาก เจ้า ไม่ว่าไปวี่จะทำผิด แต่ได้โปรดท่านอย่าได้ทำร้ายพิณของกระหม่อมเลย หากพิณนี้เสียหาย ฝ่าบาทก็คงไม่อาจได้ยินบทเพลงที่ทรงโปรดหรอกครับ เจ้ากล้าท้าทายข้าเหรอ ใครอยู่ข้างนอก สั่งสอนมันหน่อย นักดนตรีไป ที่นี่คือวังหลังนะ ไม่รู้จักเคารพ ไม่รู้จักมารยาท ถึงเวลาที่ข้าจะสอนกฎของวังหลังให้เจ้าละ ลงโทษ มือของเจ้าช่างดูดีเสียจริง ออกแรงหน่อยนะ ขอรับ ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไป เจ็บขนาดนี้แม้แต่ร้องก็ไม่ร้องออกมา ปากราชายะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมือของเขาจะใช้ไม่ได้อีกแล้ว ทำต่อ ฝ่าบาทเสด็จมา ฝ่าบาทมาได้ยังไงกัน จริง นับวันเจ้ายิ่งเอาแต่ใจ ทำแบบนี้ก็ทำให้นักดนตรีลำบากใจ ยังมีความเป็นพระอัครชายาอยู่หรือเปล่า ฝ่าบาทนักดนตรีผู้นี้ไม่รู้จักกฎระเบียบเอาเสียเลย กระหม่อมแค่สั่งสอนก็เท่านั้นเอง นักดนตรีไปสบายดีหรือเปล่าข้าจะให้คุณรักษาเจ้าเดี๋ยวนี้ ข้าพระทัยฝ่าบาทกระหม่อมไม่ได้เป็นอะไรพะยะค่ะแต่ว่าพินนั่น เจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วจะไปสนใจพินนั่นทำไม บ้าจริงไปเอาวิกว่านี้ ก็จงใจยั่วโมโหข้า รีบนำตัวไปรักษาเถอะหลายวันมานี้ไม่ต้องปฏิบัติละ ไปบอกหมอหูให้รักษามือของเขาให้หายดี พระอัครชายาปฏิกิริยาท่าทางไม่ได้ เดือนนี้ไม่ต้องมาพบข้าอีก ไปสำนึกซะ ไปสำนึกตนเองให้ดีซะ ขอรับกระบอกไม่กล้าละ ที่สุยวน ข้าดีกับเจ้าไม่น้อย แต่เจ้ากลับส่งสุนัขจิ้งจอกเช่นนี้มาต่อสู้กับข้า ไม่นะ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปนะ คุณชายเหตุใดจึงบาดเจ็บเช่นนี้ พระกยาจายาจงใจกลั่นแกล้งเจ้าครั้งหน้าอย่าไปอีกนะ ข้าน้อยเห็นแผลนี้แล้วเจ็บมากเลย แบบนี้จะดีดพิณได้ยังไง ข้าไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้หรอก แปะวิ เจ้ามาจริงๆข้ารู้ว่าเจ้าต้องมา ข้าให้เซียนหันกลับไปก่อนแล้ว ครั้งนี้ข้ามาเอง ข้าเอาของอร่อยๆมาฝากเจ้าด้วยนะ เอ๊ะ มือของเจ้าเป็นอะไรไป ฝ่าบาท คุณชายของเราไม่ได้รับความเป็นธรรม <laughs> เดิมทีวันนี้ฮ่องเต้มีรับสั่งให้ไปปฏิบัติ แต่ถูกพระอัครชายาจับตัวไปกลางทาง ลากเข้าไปในตำหนักของเขา พระอัครชายาแค่หาข้ออ้างแล้วก็ทรมานคุณชายของเรา มือทั้งสองข้างถูกหนีบจนกลายเป็นเช่นนี้แล้ว ไปยวีข้าจะสัมผัสตัวเจ้านะ ข้าขอดูมือหน่อยสิ ฝ่าบาท มือของไปยวีไม่สะอาดนะ ปวดใจมาก เจ็บขนาดนี้เป็นเพราะเจ้าของเดิมเหรอ เจ็บมากไหม นี่ฝ่าบาทสงสารข้า มือข้าก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว ท่านหมอมาดูทายาให้หรือยัง แต่ให้แล้วเป็นยาที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ หมอเราบอกว่าต้องพักผ่อนสักระยะหนึ่ง รูอี้เจ้าออกไปเถอะข้ามีเรื่องส่วนตัวที่ต้องคุยกับฝ่าบาทนะ ขอรับ นี่คือสิ่งที่เฟยเย่ให้ข้าเอามาให้ เฟยเย่วันนั้นหุนหันพลันแล่นไป เขาก็เสียใจมาก เจ้าอย่าโทษเขาเลยนะ แปะวี่เป็นเพียงนักดนตรี จะกล้าโทษท่านราชบุตรเขยได้ยังไง ท่านราชบุตรเขยเพียงแค่เป็นห่วงฝ่าบาทมากเกินไป จึงโกรธขึ้นมา มาลองชิมด้วยกันสิ มือได้รับบาดเจ็บอ่ะ อร่อยไหม อร่อย ที่แท้ก็เป็นเพราะกระหม่อมป้อนฝ่าบาทเอง ตอนนี้ก็ถึงตาฝ่าบาทแล้วที่ต้องดูแลกระหม่อมแล้ว ตอนที่ข้าหนีออกจากเมืองหลวงฝ่าบาทยังเป็นแค่เด็กน้อย ออกนอกประตูเมืองไล่ตามรถม้าของข้าไปไกลแสนไกล ก็เห็นว่าฝ่าบาทเริ่มจากเด็กที่ไร้เดียงสาที่ไม่ยุ่งเรื่องโลกภายนอก กลายเป็นองค์หญิงที่ต้องมีการแข่งขัน และก็กลายเป็นภรรยาของผู้อื่น ที่ฝ่าบาทมาในวันนี้จะต้องรู้เรื่องแล้วแน่ๆมีอะไรอยากจะถามไหม ใครกัน คนที่พรากความบริสุทธิ์ของเจ้าไปคือใคร ข้าก็ แยกไม่ออกว่าเป็นใคร เอ๊ะ ทำไมฝ่าบาทไม่ตามต่อเราขอรับ ข้าไม่ได้อยากจะสืบเกี่ยวกับอดีตของเจ้า ถ้าเจ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด ไม่ ให้ข้าพูด ให้ข้าพูดเถอะ ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า ไม่เอา ช่วยข้าด้วย ตอนอายุ13 ปี ช่วยด้วย ข้าถูกผู้หญิงที่ไม่รู้จักพาตัวไป ชายที่ถูกเสียตัวเองกลายเป็นความอัปยศสำหรับตระกูล ถึงได้แต่ต้อง ถูกนำไปเป็นของเล่นให้กับพวกชนชั้นสูง เจ้าไปอ่อยผู้หญิงมาใช่ไหม ฉันรู้จักที่ต่ำที่สูงความอัปยศของตระกูล ดังนั้นปีนั้นเปวี่ก็แต่งงานไปแบบนั้น กลายเป็นคนรับใช้ของผู้หญิงผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่ง ฝันร้ายใหม่เริ่มขึ้นแล้ว นั่นเป็นช่วงเวลาที่ข้าไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม มาได้เวลาดื่มของวันนี้แล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว จนถึงตอนนี้ข้ายังจำรสชาติและสัมผัสที่น่าขยะแขยงนั้นได้ เพียงแค่ปีเดียวนายหญิงสิ้นพระชนม์อย่างฉับพลัน พวกเขาต่างก็พูดกันว่าไปไอวี่เป็นคนฆ่านายหญิง จนถึงตอนนี้ก็ยังลืมความเจ็บปวดนั้นไม่ได้ ตอนอายุ14 ปีครอบครัวของแปวี่ทำผิดโทษประหารชีวิต โชคดีที่มีนายท่านหนึ่งถูกใจแปวี่เข้า เป็นของดี ที่มีประโยชน์อยู่จะทำให้เสียของไม่ได้ เข้าวังกับข้าเถอะ คุณชายน้อยกลายเป็นคุณชายน้อยคนนั้นไปแล้ว แปวี่ใช้ตัวของเขาเองแลกกับชีวิตของคนทั้งตระกูล10 กว่าคน แถมยังเปลี่ยนอนาคตไปเป็นนางสนมในวัง นี่ไม่ใช่เรื่องดีๆหรอกเหรอ แต่ก่อนแปวี่ก็เป็นเหมือนราชบุตรเขยของเซี่ยวหู เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียงได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างดี คิดไว้ว่าสักวันจะต้องหาภรรยาที่รักและเอ็นดูตัวเองได้สักคน หาคนที่พึ่งพาได้และยังสามารถต่อสู้เพื่อชื่อเสียงของตระกูลได้2 ปี เพียงแค่2 ปีทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมด คงจะเสียใจมากสินะ พูดออกมาก็ดีเหมือนกัน อย่าร้องไห้ก็ร้องเถอะ ยังไงที่นี่ก็มีเพียงข้า ฝ่าบาทแปรวี่ไม่ร้องอีกแล้ว เกรงว่าไม่มีอะไรในโลกที่ทำให้ข้าหลั่งน้ำตาได้อีกแล้ว พวกนางต่างก็พูดกันว่าหากผู้ชายไม่มีความบริสุทธิ์ก็ไม่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่ข้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดี ข้าจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าพวกเขา ข้าจะต้องเห็นพวกเขาชดใช้ด้วยตาของข้าเอง แปรวี่ ดูนี่สิฝ่าบาท หิมะตกในฤดูใบไม้ผลิปกคลุมพื้นที่บ้าน ผู้คนต่างก็พูดว่าหิมะตกในปีที่รุ่งโรจน์บริสุทธิ์สมบูรณ์ไร้ที่ติ แต่กลับไม่รู้ว่า ข้างใต้หิมะที่ตกหนักนี้ กลับมีแต่โคลนและขยะ มันเป็นสิ่งที่สกปรกที่สุด เจ็บใจจ้ะ ข้าแยกไม่ออกว่าหัวใจของนางกำลังเจ็บปวด หรือหัวใจของข้าที่ยังคงเจ็บปวดอยู่กันแน่ แปะวี่เจ้ามาดูทางนี้ เจ้าเห็นแต่โคลนตม แต่ก็ไม่เห็น ภายใต้หิมะตกหนักในโคลนตมมีสิ่งมีชีวิตใหม่ ถึงแม้มันจะเกิดมาจากโคลนตม แต่ไม่แน่อาจจะเติบโตเป็นต้นไม้สูงใหญ่ในอนาคตก็ได้ ฝ่าบาทก็สกปรกหรือเปล่า อย่าพูดจาเหลวไหล หลี่เหยียนอันในอดีตต้องการเจ้า หลี่เหยียนอันในตอนนี้ก็ต้องการเจ้าเช่นกัน ข้าบอกเจ้าไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ เป๋อวี่ ข้าต้องการเจ้า อาวุธของเจ้าไม่ได้มีแค่ความงามของเจ้า แต่ยังมีความรู้และความสามารถของเจ้าด้วย เจ้านั้นโดดเด่นแต่ข้ากลับเป็นโคลนตมใต้หิมะ ถ้าไม่ยอมรับมันข้าจะให้โอกาสเจ้าพิสูจน์ให้พวกเขาได้เห็น มากินขนมอีกสักชิ้นสิ เจ้าสูงส่งอยู่บนฟ้า แต่ข้านั้นต่ำต้อย ช่างเถอะ ฝ่าบาท อย่าไป คุณโง่มักฝันเรื่องโง่ๆแต่ทำไมฝันไม่ได้ล่ะ ไปวี่หัวใจเต้นเร็วมาก บอกเข้ามา เจ้าเป็นใคร เป็นข้าหรือว่านางกันแน่ ที่ข้าถามคือเจ้าต่างหาก เจ้าที่อยู่ตรงหน้าข้า ข้าคือลีเยียนแอน ลีเยียนแอนที่ต้องการช่วยเจ้า ฝ่าบาทขอร้องละ สัมผัสข้า สัมผัสตัวข้าในตอนนี้